ฉันขอบใจแทนเขาด้วยนะ ส่วนเรื่องคนงานที่ให้หามาช่วยเพาะดอกไม้เนี่ย
เอาเซิร์ฟนะ สวัสดีครับพบกับมาวันนายศาสนาขอโทษนะครับ
ไม่ต้องหาแล้วผมไว้ใจไม่ได้
ตอนนี้น้องผมกำลังติดอยู่ในลาวานะครับ
ทุกคนฉันคัดสรรมาแล้วว่าไว้ใจได้ทุกคน
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
นะครับ
คราวนี้ฉันคงไปนานหน่อยนะ
โอ้โอ้ชีวิตขอผ่านด้วยผ่านแอบเอาว่ารับปากเย้
เป็นอาทิตย์
จะผ่านไหมครับนี้
ดูแลนางพญาโศกให้ดีนะพนางน้อย
มาถึงหนูไหม อย่าเพิ่งจะมายุ่งกับหนูเลยนะห้ามขุด ตกไม่ดับละว่ะมาไม่ดับแล้วน่ะ
ครับ ชิ้นนะครับ ตก
ตัดอ่ะ อ่ะหายแล้ว
โอเค
ไปไหนเนี่ย กลับบ้าน
ไดมอนด์แห่งซวยถูกไหมครับ
ไม่ได้เลยอะเดมอน
ทานข้าวต้มนะลูก
ได้ไหม
ไม่ได้
เสีย
เสีย ช่างมัน
เราจะขุดเพื่อ
อีกคำไหมครับ
เฮ้ยได้ได้หนึ่งอัน
มาคุณอยู่ไหน
อยู่ไหนเนี่ย คุณอยู่ไหน อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เราไม่มีท่อนเหลือแล้วนะหาทางกลับบ้าน
ถ้างั้น ตื่นลงนะครับ
มา
เรากลับทางนี้ไง
ย้ายเรา
สร้างนั้นอยู่อ่ะสร้างหินไว้อ่ะ
อย่าผลักนะ
ตัวไม่ร้อนแล้วนี่ เดี๋ยวคืนนี้พ่อมนอนด้วยนะลูก
เหลือไว้สักช่องหนึ่งปะ
ไป
ส่วนเกินส่วนเกิน ปะ
นี่ตามฮอตมาเลยเนี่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 ย ไปหนึ่งทีสักทีปึ๊บ กลับไป
คุณตีผมผมตีอ่ะ
ไปน้ำมัน
กลับกลับครับกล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 ับ
อ้าเกือบตก
จี๊ด นี่
บ่อละวานี้ผม
คุณเห็นอะไรที่ผมมองอยู่ไหมครับ
เดมอนเหรอ ขาด อ่า
มาขุดกันเถอะ
ทางไหนเนี่ยจำได้แล้ว ทำไมอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันผิดทางแล้วนี่มันทางลงอีก
นี่เฉิดมาแล้วนี่
ดื้อดื้อดื้อ
เรากลับ ผิดทางแล้วมั้ง
เอา
นี่มันทางตอนที่เรากำลังหนูกำลังกลับ
ไปนะ
เฉิดไม่ได้เมา
ผมกำลังขุดถ่านอยู่
กลับลงมาเลย
ทอดหมดติดไปหมด
รู้แล้วจะกลับตรงไหนมาจำได้แล้ว มาออกมาจากถ้ำนั้นก่อน
ขอบใจมากนะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหน
บายบายนะ
วิ่งเร็วไปละ
โอเค see you tomorrow bye bye good night
ไม่ใช้ มอดด้วยนะ
Good night
ครับ เชื่อ
อย่าพึ่ง
ผมจำได้ว่าผมทำมาทางนี้
ไหนไหน
ไปก่อนนะ bye bye good luck
มันมีน้ำนะ
นั่นแหละทางนี้แหละที่
บริพัตร พาเฉิดขึ้นไปข้างบนหน่อยสิ
โอ้โหเกือบตกลาวา
เมียขออะไรไม่เคยทำให้เลยอ่ะ
ขุด
ใจดำ
เพื่อ
ใจอยู่กับนางลำหักนะสิ
เดี๋ยวไปอุดน้ำก่อน ทำตรงนี้ริมไว้ก่อนเผื่อเราไหลมาตรงนี้
น่าอนาจใจจริงๆแม่อะไรเนี่ย
สู้น้ำ
ไม่เหลียวแลลูกเลย แถม
เห็นอย่างที่มาร์คเห็นเปล่า
เมาเป็นหมา
เห็นไร เอสเต
ยายแก่
เห็นเปล่า
เห็นโอ้หนูหนู
บ่นอะไรอ่ะ
ถอยดีครับ
พาฉันขึ้นไปข้างบนหน่อยสิมาแล้ว
ลาวาสวนสุสี
ยายแก่ใจร้าย
ยังมีอีก
นายขี้ข้าอืมนะ เอา ฉันเดินไม่ไหวแล้ว
No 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 ค่ะ ไม่ประคองหรืออุ้มคนเมาค่ะ
เจอเจอ
โอ้โหเรื่องเหมือนหมาเลย
อื้อหือนางขี้
เห็น
มีนางขี้ค่ะ
ผมเห็นทอง
ไหน
ใส่
ไหนอะ
นี่ เห็นไหม
ไหน
ใส่แล้ว เลขสิบห้า
อือ
ใส่ยาแล้วเข้ามา
ไม่มาขุดได้มา
หือ
ในห้องนะ
ขุดได้มาขุดได้
อย่าให้เกินขนาดเด็กอาจเสียชีวิตได้เพราะได้รับยามากเกินไป
ทองไม่ดีเท่าไหร่นะ
น้อยแต่ไม่นะถึงไม่สลบก็ขัดขืนไม่ได้รีบดำเนินการ
โอ้ย
แล้วเด็กจะตายหรือเปล่า ไม่ตายแน่
ถอยดิ
เอออย่าเพิ่ง
จูเนียร์รอที่นี่นะ
ใช้หินตีนะเนี่ย
จะ เราจะเราจะมาอย่างนี้ทำไมเงี้ยกลับทางไหน หาทางกลับไม่ได้หาขุด ขึ้นวนหรอ จะกลับยังไง
ขุดก่อน
ห้ามขุดตรงนี้เด็ดขาด เป็นเขตต้องห้ามอีกแล้ว ห้ามขุดตรงนี้ห้ามขุดตรงนี้ตรงที่มาร์คอยู่ห้ามขุดเด็ดขาดเพราะมันมีนั่นอยู่ลาวา
ไหน
ทางใต้ตรงที่มา
จุ
ตรงที่มี obsidian อะแล้วก็อีกอีกที่หนึ่งอะมาร์คออกมาทางนั้นโน้นแล้วขุดให้ดู
อืม
เอ้ย
เออ
ชัดไหม
ชัด
ไม่จัด กลับทางไหน
เฮ้ยไปกิ๊บไปกิ๊บไปอุดทางดูทางเมื่อกี้ก่อน
ทางไหน
ดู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 ทางลาวาก่อน
ทำไม
เดินไปดูดิ มีอะไรเปล่า
ไม่มี
เฮ้ยโทษเธอขุด ออกไหม
ตาย
ออกไหม
ออกแล้วอยู่ที่เนี้ย
เผลอขุด ขอโทษ เผลอ
ตาย
เฮ้ ขอโทษนะเผลอ
มันมี diamond หนึ่งอันแล้วเสร็จ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ของ redstone ก็มีตั้งเยอะนะ
สามทุ่มแล้วยังจะขึ้นแล้วนะ
ไม่อะเพิ่ง
ขอโทษนะครับ
เต้แล้วก็ทำ
กดทำไมอะ
เผลอขุดครับ เผลอนิดเดียวไม่ได้เลยเหรอ
เข้าเลย
ฮะ
จะมอบให้ทุกความสำเร็จได้ง่ายขึ้นกับนิสสันเทียนารับข้อเสนอพิเศษดอกเบี้ยหรือ ร้อยแปดสิบแปด ในชั้นหนึ่งวันนี้เท่านั้น ความคิดดีๆสำหรับผมก็เหมือนกับพลุอะครับเมื่อระเบิดปั้งเข้ามาในหัวแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้จดมันไว้เนี่ยมันก็จะหายไปตลอดกาล
เลยนะเนี่ยให้เล่นเกมนั่นมันไม่ดี
นะครับ
พอคิดได้ปั๊บดึงปึ๊บจดเลย
ดู ยังจะเล่นเกมยัง
ได้แล้วหนึ่งเพลง เพลงโน้ต โน้ตฮ่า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 
ไม่ได้เรื่องเหรอจะเรียนไม่ได้เรื่องเอานะ
มันจดก็ได้ มันโน้ตได้
อืม
ปะนี่มันปากกาโดเรมอนชัดๆไม่ต้องไปเล่นเพลงก็ได้ครับใครๆก็มีไอเดียดีๆทั้งนั้นนะครับนี่ครับเพื่อนผม Samsung Galaxy Note ห้าครับเพื่อนผมช่วยคุณได้แน่นอน
เราจะกลับบ้านแล้ว กลับบ้านจะไปรู้ไหมล่ะ
ทางไหน
ตามหนูมา
ทางนี้
ทางไหนอีกเนี่ย
อ่ะทางนี้ไป กลับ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 
มันจะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ทางนี้ตก ทางนี้ผ่านมาเลย
อ่ะ กลับ
หลงหลง หาเหมืองแล้วหลง
นี่ ข้างบน ตอนนี้เหรอ
อืม
ยุคนี้อยู่ที่เทและไม่หยุดท้าทายจนกว่าจะถึงเป้าหมาย คุณ confirm ทุกคำ
ใช่เปล่า
ครั้งแรกของดัชชี่กับโยเกิร์ตสไตล์กรีกสูตรโปรตีนสองเท่าเนื้อแน่นเข้มข้นใหม่ดัช
ตันตัน ออกตัน
กู
ชี่สไตล์โยเกิร์ต
ชิต
ผลการตรวจ คอเลสเตอรอลสูง
ไปไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้จำได้แล้วจำได้แล้ว ทางนี้แหละทางที่เรากลับมาเมื่อกี้
อ่ะ มันตัน
ถูกแล้ว
เนี่ย
ทางนี้ ถูกไหมครับ
ไหนอะ
อ้าว
ไหนอะ
สดยูเมพลัสชีวิตใช้ตามเหตุผล
อืม
หนูหนูหนูตอนนั้นหนูเจอกันตอนก่อนจะมาหนูหนู
จะซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
หนูผ่านเราอะ
ไบกอน
หนูผ่านเราอะด้วยนะนี่ไง
ให้ดู จากการยุงลาย
ไหน
ไม่ใช่
แม้แต่ยุงที่ซ่อนตัว
อืม
นี่มันตอนที่หนูขุด
ไบกอนไล่แมลงร้าย
หรือ
คุณและครอบครัว
เอ้ยไม่ผิดทาง
อืม ทางไหน
ขึ้นมาตามมาเลย
ไหนไหน
ง่ายๆในการดูแลตัวเอง
เฮ้ยรอด้วยอยู่ไหน
สิ่งดีๆสะอาดใสจากแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติ
กลับปุ๊บ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อยู่ไหน
น้ำแร่
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
Fisherman's Friend กลิ่นเชอรี่
อยู่ไหน
มาคำหนูก็คำหนูตกละวะ
กลิ่นเชอรี่ Fisherman's Friend กลิ่นเชอรี่เชอรี่เข้ม
ตามหนูมาเลย
เฟซ่าเปลี่ยนใหม่ให้ โคนผมมันไปหมดกายก็แห้ง
เดินไหม
ด้วยสองพลังดูแลแฟซ่าไม่ปลด
แน่
นี่
ล็อกความมันไม่รู้สึกโคนไม่มันปลายไม่แห้งแม้ไม่สระทุกวันสวยขึ้นนะ แฟซ่าใหม่ทุกสูตร
เตรียมพบกับซีรีส์แนวสุด
ชึบ เอ
ระวังลงตกอะไม่ใช่ไม่ใช่
คุ้นคุ้น
ความจริงภายใต้ความ
เฮ้ยกี้ จำทางนี้ได้เปล่า
ผ่านไปแล้ว
ตามมาดิ
ตามเนี่ย
หนูรู้แล้วว่าหนูไม่ได้บ้า
ทางนั้น ทางไหนวะ
เนี่ยไหน
เนี่ยทางเนี้ย
ฮะ
ทางที่มาร์คชี้เนี่ย คุ้นคุ้นป่ะ
นี้ที่
มาคุ้นๆ
ทางอะไรไม่มีนะ
เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน
ทางนี้
ไหนเล่าไม่เห็นชื่ออ๋อเห็นละ
เก็บรายละเอียดนับล้านเฉดสี
ไหน
หนูหนูว่าหนูเจอแล้วเนี่ยตามหนูมา
Samsung เอส ยู เอช ดีทีวี
ตามหนูมา
ไหนล่ะ
เท่านั้น
หันหันกลับหันหลัง
ทุกอนูสี ที่คุณเห็นมากกว่าที่เคยเห็น
ตามหนูมา
อยู่นั้นเหรอ
พิสูจน์ให้รู้ดู
ไม่ตามหนูมาเถอะ
แล้วจะเชื่อ Samsung เอส ยู เอช ดี ทีวี
อืม อ่ะอ่ะครับ
หากรอบตัวคุณดูน่าเบื่อเกินไป
เออ
สร้างแรงบันดาลใจด้วยสีสันของฝรั่งเศส
ไม่ใช่ มันมีอีกรูนึงได้ปะ
จากสีดูลักซ์ Inspire Colors of the World พร้อมลุ้นเที่ยว
อยู่ไหนเราเดี๋ยว ตีเลย
เราไม่เราขึ้นมาจากข้างบนนะ
ดินแดนในฝันฟรีกับสีดูลักซ์หมดเขตสามสิบพฤศจิกายนนี้
แต่แต่ไม่ใช่ข้างบนนั้นนะ นี่ไง
Twenty Century Fox ภาคภูมิใจเสนอการผจญภัยครั้งใหม่สู่จุดเริ่มต้นของ
หืม ใช่
แผนการชั่วร้ายในดินแดนมรณะไล่ล่าทุกวินาที
อืม
รันเนอร์สมรภูมิมอดไหม้ไล่ล่าวันนี้
ท็อตเต็มเลย ไม่ใช่ข้างล่าง
หากรอบตัวคุณดูน่าเบื่อเกินไป
ปัญญา
สร้างแรงบันดาลใจ สันของมังเกียอันแสนผ่อนคลายจากสีดูลักซ์ Inspire Colors of the World
เอ๊ะแล้วทางไหนต่อ
อาทายแล้ว
พร้อมลุ้นเที่ยวดินแดนในฝันฟรีกับสีดูลักซ์หมดเขต
ลืม
จะเจอเจอเพชรเจออะไรไม่ต้องขุดนะ
สามสิบพฤศจิกายนนี้
และสูตรจากผมกันมา อวดว่าผมของคุณทำได้ทุกทรง
ตามตาม นี่ไงนี่นี่นี่
ด้วยเคราติน
ไหน
ตามหนูมาก่อน
รีแพร์ทีซึมซับเข้าสู่เส้นผมอย่างล้ำลึกและช่วย
อ๋อนะอย่าเพิ่งเข้าไปหนูเข้าไป
ชึบชึบชึบ
ฟื้นฟูผมเสียจากภายใน Dove Intense Repair
ตามอย่าเพิ่งตามหนูมานะ
ม็อกโคนาทรี
ตามเขามา
อยู่ไหน
อย่าเพิ่ง
มีถั่วไหม มีจ้ะถั่วเหลืองธรรมชาติในซอสปรุงอาหารแม็ก
อ่า ไม่ ผิด
กลม
หนูกลับก่อน
ให้ทุกจานเจ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งตามหนูมา
อร่อยไม่จำเจ
หนูตรวจก่อนว่าใช่ไหม
ไม่ตามหรอก ผมจะรออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรา
เชะปะ
ไหน
มาตามมาเจอมาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่เดิม
มานี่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  มามาเลย
เอ้ยแป๊บนึงตก
อยู่นี่นะ ตามตรงมา
พิสูจน์
ตามถึงยัง
ตามแล้ว
ตามตรงนี้
ห้องเริ่มกันยายนนี้
เดินแข็งไปนิดนึงอาจจะต้องฝึกอีกนิดนึงคริสต้องเดินแบบ
ชัวร์ไหมเนี่ย
เอ็ดกลับมันที่เดิมทำไมเนี่ย
โอ้ ย
มันไกลจังเรามาทำไมมันไกล โอ้ กลับไม่ได้
หาทางกลับ
มาโอ้ย
ตรงนี้
มาไปข้างหน้าหน่อยทำไมไม่ตามหนูมา
บ่นมากถ้านุ่งผ้าขาวม้า
มา
นางร้ายที่รักทุกพฤหัสบดี
รู้นี้เราน่าจะถ่ายคลิปเอาไว้ตอนที่ตั้งแต่ลงมาเราจะได้ไปดู YouTube
มาไม่อยากถ่าย
ถูกไหม
จำตรงนี้ได้ไหม
จำได้
เออไม่ใช่ทางนี้เออจำได้ว่าเรากลับมา มาร์คไปทางนี้ใช่ไหม
ที่
อ่ะเกือบตก
คลิปจะหมดเลยนะ
แล้วพัก
กอดแล้วก็หอมแกบ้างเท่านั้นแหละ
เธอไม่มีเวลาหรอกค่ะ
มาร์คพักคลิปมาเว้ยมาร์คบอกว่า จบนะมาค่อยทำคลิปใหม่
สำหรับคลิปนี้ขอจบเป็น part แรกนะครับ บาย